อันนี้กำลังจะมาซื้อตั๋วกระเช้า
ก็คือเป็น two day ticket นะ วันนี้
มันมีเวลาไหมปืนหรือมันขึ้นได้เลย
อีส้ม ก็คือเราดูเป็นอันไหนอ่ะ ก็เนี่ย one way หรือว่าเป็นยังไง มึงมาดู
ขาเดียวใช่ไหม
ขาเดียวก่อนไหมหรือว่าซื้อเนี่ย return สามสิบห้าใช่ปะอี
อ่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
ส้ม เป็นสามห้าปะ
เอาไหน
เนี่ย มันจะมี express
มึงเราต้องไปไหนอ่ะอ๋อเราต้องรีเราต้อง return ไงใช่ปะ
มันจะมี glass floor มันจะมีมันจะมีสามสิบสามห้าไงเข้าใจปะ
อันนี้ one way อันนี้ return ไปกลับถ้าอันนี้ express เราก็ไม่ต้องต่อคิว
ไม่อันนี้ก็ return อ๋อ express
เฮ้ยทำไมมันถูกกว่า
เอองงปะ
อ๋อหมายความว่าพื้นกระจกพื้นกระจกเพิ่มเงินไง
อ่าเพิ่มกระจกเพิ่มเงินก็ไปพื้นกระจกไหม
ใช่แต่อันนี้จะไม่ใช่พื้นกระจก
อ่าอ่าโอเค
พื้นกระจกแบบ return จะสามเอ้ยไม่ไม่กระจกสามสิบกระจกเพิ่มอีกห้าบาท
ก็ก็เป็นก็หรือว่าเป็นธรรมดาแล้วแต่
เออที่
เอาอันไหน
อ๋ออันนี้อันนี้เหมาเหมากระเช้าไม่เกี่ยวกับเราเอากระจกแล้วกัน continue อ่ะกระจกไป
กระจกนะ อ่าโอเค
ไปกลับ โอเค
ก็คือจะเป็น
ถ่ายรูปเก็บ
โอเคอ๋อมันก็จะมีแบบบอกไง
เออว่าถ่ายรูปเก็บไหมหรือไม่ต้องก็ได้หรอก
ไม่ต้องอีส้มกดโอเคให้กูหน่อยมาสเตอร์การ์วีซ่าอุ้ย
มันไม่ดึงบัตรเข้าไปเหรอ
ใช่ปะเสียบตรงไหนอ่ะนี่ credit card อยู่ตรงนี้
มันเสียบแบงค์ไม่ใช่หรอข้างบนมันเสียบแบงค์
เออเกือบไปแล้วอีดอกเกือบใส่เข้าไปไงอีห่า
<laughs> ชอบอันนี้ชอบ ได้แล้ว เออ
โทษ
ได้แล้วจ้าร้อยร้อยห้า
สองใบแล้วครับ สาม
มึงต้องเก็บตั๋วไว้ดีๆนะเพราะว่า
ไม่ต้องเหลืออีกใบหนึ่งปืน
มันมีมันมีมันทั้งหมดหกอ่ะใช่ปะ
ไปกลับปะ
หนึ่งสองสามสี่
เออ
อันนี้น่าจะเป็นใบเสร็จในคนละอันป่ะ
อ๋อไปเสร็จเอาไป
โอเค
รอตั๋วไป
นี่ก็คือตั๋วครับ